สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
もうこんな時間。まずい、早く寝ないと。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่กับเกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกาชานะครับ แต่ว่าตู้กาชาที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับ ก็จะไม่ใช่ตู้ทามากิตัวใหม่นะครับ เพราะว่าที่ผมจะเปิดเนี่ยจะเป็นตู้นี้ครับ ก็นี่เลยครับ ตู้ DST Type นะครับ หรือว่าตัวละครสีม่วงนะครับ ก็สำหรับสาเหตุที่ผมจะมาเปิดตู้นี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมต้องการทำคามินารีนะครับปลดเลเวลหนึ่งร้อยนะ ผมก็จะมาเปิดทั้งหมด ห้าสิบ roll นะครับ แล้วก็จะมาแลกเศษคามินารีเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะ ส่วนตัวละครในตู้นะครับ แน่นอนนอกเหนือจากเศษคามินารีที่ผมอยากได้นะครับ มันก็มีตัวละครในตู้สีม่วงนะครับที่ผมยังอยากจะได้อยู่นะสำหรับตัวในตู้นะครับมีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวคร่าวๆให้กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าจะเปิดตู้นี้ดีหรือเปล่านะครับสำหรับตัวแรกก็จะเป็น bakugo สีม่วงตัวนี้ครับ บอกเลยว่าตัวนี้เด็ดมากนะ สามารถเอาไป pvp ได้ดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่ทำ damage ได้รุนแรงแล้วก็ที่เด็ดเนี่ยก็จะเป็นท่าลดเกราะหมู่นะครับ ซึ่งสามารถเอาไป combo กับตัวอื่นได้ง่ายมากๆนะสำหรับ bakugo ตัวนี้นะครับ แน่นอน skill แรกของเขานะครับ Action Skill Explosive Speed Turbo ยังสามารถเพิ่มเกจไม้ตายได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับโทโรกิตัวนี้ผมขอข้ามนะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวที่สามครับคามินาริเดงกินะครับ อันนี้ลูกรักผมเลยนะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ไม่ต้องออกมาแล้วนะ เพราะว่าตอนเปิดตู้ทามากิเนี่ย <laughs> มันก็ออกมาแล้วเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับคามินารินะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น aisawa นะสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับสำหรับลงหอคอย วี อี Tower นะครับ ก็ถ้าเปิดได้เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้ไม่เกลือนะครับ เก่งมากๆ ต่อมานะครับก็จะถึงตัวละครเหล่า วายไลน์แล้วนะครับสำหรับในตู้นะครับก็จะมีทั้ง สาม ตัวเลยนะโทมุระชิการากินะครับดาบิแล้วก็ All for One นะครับซึ่งเอาจริงทั้ง สาม ตัวเนี่ยผมว่าใช้ได้หมดเลยนะ แต่ว่าตัวที่ผมอยากได้นะครับก็จะเป็น สอง ตัวแรกเพื่อนๆ จะมีโทมุระชิการากินะครับกับดาบินะ ซึ่งดาบิเนี่ยผมอยากได้ตั้งแต่ตอนตู้มันมาแล้วนะ แต่ว่าผมเปิด ห้าสิบ roll แล้วมันไม่ออกให้ผมนะ ซึ่งผมก็มาหวังจากตู้นี้แทนละกัน ส่วน All for One เนี่ยไม่ต้องออกมาก็ได้ครับ เพราะผมมีแล้วนะ โอเคมาสำหรับตู้นี้นะครับที่เราหวังจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร สอง ตัวนะครับโทมุระชิการากิกับดาบิคุงนะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดตั๋วทีละใบนะครับสิบทีก่อนนะ แล้วก็จะไปเปิดเพชรทีละสิบครั้งนะครับ อีกสี่ครั้งนะ รวมเป็นห้าสิบ roll ครับ มา ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โหบอกเลยเกมกาชานะครับชอบที่สุดก็เปิดกาชานี่แหละ แต่สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดนะครับก็คือการเติมเพชรนะมา โอ้โหเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับถ้าเปิดทีละใบเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ชุดนักเรียน ผมก็จะ skip นะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างน้อยขอ เอส อาร์ ตัวละครสักตัวนะครับ มาใบที่สองนะครับ เอ้ยโอเค โอเคเพื่อนๆชุดนักเรียนมาแล้วครับมา ได้โปรดได้โปรดได้โปรดโอ้โหถ้าเกิด ยู อาร์ ออกบอกเลยนี่คือแบบ perfect โคตรๆนะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอาไหมเอาไหมขอแสง แสงนี้ว่าเฮ้ยมีโอกาสอยู่นะ โอเค โอเคครับ วันนี้มาแล้วเพื่อนๆได้โปรดได้โปรดดาบี้ดาบี้ขอดาบี้ อืมโอเค ยู อาร์ ครับ Rescue is top priority นะครับ โอ้ยทำอะไรได้เนี่ยการ์ดใหม่นะผมยังไม่มีนะรู้สึกจะดีหรือเปล่า ก็เพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใส่โดยตัวละครผู้ชายแล้วก็จะสามารถเพิ่มเกรดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีตัวละครนักเรียนห้อง หนึ่ง เอ ในทีมนะ โอเคก็เอาจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใบนี้ โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็น ยู อาร์ นะครับมาไปต่อเลยครับ โอ้โหขอเป็นตัวละครนะไม่ค่อยอยากได้เมมเท่าไหร่ครับแต่จริงๆเมมผมก็ขาดเยอะนะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเปิดสวยนะครับออกมาแล้วหนึ่งอันนะ ยู อาร์ ขออีกใบขออีกใบได้โปรด วันนี้ออกมาใบที่สองแล้วครับ มา อันนี้ก็ใบที่หกนะครับสำหรับตัวหนึ่งทีนะน้องมิเนตะนะครับ อ๋อใช่ผมลืมบอกเพื่อนๆไปนะก็สำหรับคนที่รอตู้สีอื่นนะครับนอกเหนือจากสีม่วงกับสีเหลืองเนี่ยคือจากที่ผมไปดูลีกมานะครับรู้สึกว่าวันที่สี่นะครับที่ตู้สีม่วงกับสีเหลืองหมดเนี่ยมันจะมีตู้สีใหม่นะครับมาแทนนะก็จะเป็นสีแดงนะครับกับสีฟ้านะก็สำหรับใครที่อยากจะเปิดตัวละครสีแดงสีฟ้านะครับก็รอวันที่สี่นะเดี๋ยวตู้มันจะมานะครับมา เฮ้ยโอเคเดี๋ยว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 ชุดนักเรียนชุดนักเรียนมา เยลโล่กระจัง ได้โปรดได้โปรดได้โปรดดาบี้ครับดาบี้ คืออยากได้ดาบี้มากนะครับมา โอ้โหไม่น่าได้ว่ะเพื่อนๆ ไม่น่าได้ไม่น่าได้ ใช่เปล่า ไม่รอดครับเดี๋ยวอีดาคุง อีดาคุงนี่มารัวๆนะครับอันนี้ผมยังไม่มีด้วยนะ เอส อาร์ เดี๋ยวทำได้ได้ เพิ่ม Regenerate เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม Speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม turn โอเค โหบอกเลยนึกว่าจะได้ ยู อาร์ ใบที่สองแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมว่าผมเปิดผิดตู้แล้วเพื่อนๆอ๋อถูกนะ อ๋อมันตั๋วโอ้โหบอกเลยผมตกใจมาครั้งสุดท้ายครับ นึกว่าเหมือนโทโดโรกินะครับเปิดผิดตู้แล้วโทโดโรกิออกนะ ก็มาครับต่อไปจะเป็นของจริงนะโอเคไม่ผิดตู้ ไปเลยครับฮึบ เออชุดนักเรียนสวย เยลโล่กัจจัง ขอร้องขอร้องขอร้องดาบิดาบิดาบิไม่ก็ขอ memory สวยๆสักใบนะครับเอาแบบใช้งานได้นะ Adventure Await อะไรพวกนี้นะครับ ได้ไหมเฮ้ยได้ดิ โอเค โอเค โอเคโอ้โหวันนี้มีของมา ขอร้องขอร้องดาบิมาทีดาบิมาที ดาบิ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  ดาบิ พุซี่แคทดาบิเฮ้ย
今日は目の調子がいいようだ。
เดี๋ยว โอ้อาจารย์ aisawa ครับผมมีแล้วอ่ะได้เศษเพิ่มนะ มีอีกไหมอ่ะ โอเคเรียบร้อยครับโอ้โหซ้ำนะ แปดสิบดาวครับไม่เป็นไรไปต่อครับ โอ้โหอันนี้ไม่น่าได้อ่ะ อันนี้นี่ต้องลุ้นแบบลุ้นแบบลุ้นโคตรๆครับชุดนี้ <laughs> ชุดนี้กากมากนะอันนี้ ถ้าเป็นไปได้วันนี้ก็อยากเห็นฮีโร่ยูนิฟอร์มนะฮีโร่สูทนะสักหนึ่งครั้งนะ ได้ไหม อ่อนแอมากพลัง แต่ไม่แน่อาจจะแปลงเป็นลุง โอเคครับไม่น่าได้นะอันนี้ เฮ้ยใบใหม่ปะ เหมือนเมื่อกี้ใบใหม่นะผมยังไม่มีหรือเปล่า มีไหมมีไหมไม่แน่ไม่แน่ ยู อาร์ มาหน่อย เฮ้ย
俺が言ってやれることはこれだけだ。
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวมาจริงด้วยโอ้โหแต่แบบเป็นตัวที่ผมไม่อยากได้มากสุดในตู้แล้วนะสีม่วงนะครับ เรียบร้อยครับโชโตะสีม่วงนะ โอเค โอ้โหบอกเลยเพื่อนๆเป็นตัวที่ไม่อยากได้มากที่สุดในตู้แต่เป็น ยู อาร์ นะครับบ่นไม่ได้นะมาไปต่อเลยครับ โอ้ยเดี๋ยว เพื่อนๆทำไม ดวงอันนี้มันไม่ไปอยู่ตู้ทามากินะ เอาจริงผมอยากให้ดวงแบบนี้ไปอยู่ตู้ทามากิมากกว่าตู้ดีนะ ขอร้องดาบิ ออกมาทีดาบิ ดาบี้ มาเถอะ เออ ออกไหมวันนี้ออกไหมสามรอบ โหวันนี้บอกเลย ฟินมากครับมาครบแล้วนะ ที่อยากจะเห็นพุซี่แคท ขอร้องนะพี่
先生というのは弟子を独り立ちさせるためにいるんだよ。
โอ้โห All for One เพื่อนๆตัวซ้ำอีกแล้วว่า โอ้โหดวงดีที่ไม่ดีครับมีอีกตัวไหมอ่ะ ขออีกตัวได้ไหมอ่ะ อีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยเอ้ย เอส อาร์ อันใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหตัวใหม่ได้โชตะตัวเดียวเหรอเนี่ยโชโตะ นะ ติด burn ยากขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคห่วยครับ <laughs> อันนี้ห่วยแตกมากมารอบสุดท้ายครับไป โอ้โหบอกเลยจะมา ทุกสิบครั้งนี่มันไม่มีอะไรฟินกว่านี้นะว้า แต่ไม่ได้ของใช้เพิ่มเลยอ่ะวันเนี้ย ได้นี่ก็คือเศษดาวอย่างเดียวเลยครับ ขอร้องดาบี้ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอเคเพื่อนๆเกลือยังไงผมก็ไม่พูดอะไรแล้ววันนี้มา โอ้โหมาสองเลยได้ไหมอะ ดาบี้คุง มาเถอะดาบี้ ที่บ้านให้อภัยแล้ว ที่บ้านให้อภัยแล้ว ทามากินี่ก็รัวๆครับ มา โอ้ตกใจตกใจเฮ้ยอันนี้อันไหนวะเอ้ยเหมือนมีแล้วนะครับ เดี๋ยว โอเคเพื่อนจบครับอันนี้รู้สึกกากนะ เมม ยู อาร์ Hot Pot รู้สึกว่ามันกากนะ มีอีกตัวไหมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอเค โอเคเพื่อนๆอันนี้เด็ดครับอันนี้โคตรดี เรียบร้อยครับห้าสิบโลได้มาหก ยู อาร์ นะโหโคตรฟินผมว่าเป็นครั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการเปิดที่ดีที่สุดของเกม My Hero สำหรับผมเลยนะ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวละครห้อง หนึ่ง เอ ใส่นะครับจะได้เกรดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จะเพิ่มอัตราคีสอง turn นะครับ ถ้าทำ chain สำเร็จนะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ไม่แย่นะผมว่าอันนี้ก็ไม่แย่นะใช้ได้นะครับใช้ได้นะ ตอนแรกนึกว่าจะแย่นะครับมันมีเพิ่มคีนะเอาไปใช้ลงหอได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเด็ดเพื่อนๆนี่ครับจะเพิ่มเกรดแพ้ตาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งครั้งต่อการต่อสู้ แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวละครผู้หญิงในทีมนะครับจะเพิ่ม cri rate อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะโอ้โหบอกเลยเพื่อนๆอันนี้โคตรเด็ดอันนี้โคตรเด็ด ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้มืดนะโอ้โหเอาจริงตู้นี้ผมว่ามันปล่อย late กว่าตู้ปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้มาเดี๋ยวผมแลกคามินาริผมเลยนะครับ โอเคห้าสิบเศษนะ ก็มาครับเดี๋ยวผมปลดเลเวลหนึ่งร้อยโชว์เพื่อนๆเลยดีกว่าสำหรับน้องคามินารีนะครับให้เพื่อนๆดูนะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยตัวแรกใน ไอ ดี ผมเลยนะซึ่งคามินารีตัวนี้เนี่ยหลายๆคนบอกอาจจะบอกว่ามันกากนะครับมันอยู่ tier C tier D อะไรพวกนี้นะแต่สำหรับผมนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นตัวแบกของทีมผมนะก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมน่าจะลงคลิป pvp นะครับเพราะว่า pvp รอบนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะหมดซีซั่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมที่ผมใช้ในการไต่ rank ในรอบนี้นะ มามา เดี๋ยวเรามาอัพคามินารีเลเวลร้อยกันเลยครับวันนี้ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับแต่ว่าลูกรักผมนะอันนี้ก็หกสิบนะครับขาดเท่าไหร่หกสิบ สี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ลบกับสิบแปด โอเคนี่ ห้าที เฮ้ยเอาจริงมันใช้เศษเยอะมากเลยเพื่อนๆอ๋อ stat นะครับปลดเพิ่มนะโอ้โหบอกเลยโคตรโหด คามินาริแต่เอาจริง skill นี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ skill นี้จริงๆมันไม่จำเป็นเลยนะสำหรับคามินารินะครับเพราะว่าเกรดเนี่ยยังไงมันแบบล้นๆอยู่แล้วนะครับตรงนี้ โอเคแปดสิบเศษไป แล้วก็สุดท้ายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะโอ้โหแพงมาก เศษผมเกลี้ยงเลยนะอันนี้ไม่รักจริงนี่ไม่ปั้นขึ้นนะครับบอกเลยตัวอื่นเด็ดๆนี่ยังมีอีกเยอะนะครับ โอ้โหแพงด้วยอันนี้ไม่เป็นไรไปเลยครับ เอาให้ครบ โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยคามินารีนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ครบแล้วก็เดี๋ยวเรามา up level เลยนะเดี๋ยวให้ดู stat นะครับ
まだまだ。
ก็นี่ครับค่าพลังนะโอ้โหพลังโจมตี หกพันสองร้อย นะครับโคตรเยอะเพื่อนๆ
楽しそうなことやってるみたいだ。僕たちも急ごう。
โอเคครับก็สำหรับคลิปเปิดกาชาในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม My Hero Ultra Impact นะครับแล้วก็อยากจะดูผมเปิดคลิปกาชานะครับทั้งเกลือทั้งไม่เกลือเนี่ยยังไงก็สามารถกดติดตามกันได้เลยนะครับผมมีอัปเดตคลิปเรื่อยๆแน่นอนนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。